สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ พุธ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ 10:18 น.นะฮะขณะนี้ที่ตอนเนี้ย ก็กำลังมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นวันที่ 2 ครับแต่เมื่อวานเนี้ยมีกระแส บน โลก YouTube นะครับพูดถึงเรื่องของ ที่ องค์ภาของเราเนี่ยท่านก็ไปเรียน โดดร่มนะโดดร่ม แล้วก็ปรากฏว่า ท่านสส.สุนัยเนี่ย ท่านวิเคราะห์จากภาพจากคลิปนะครับบอกว่า เมื่อวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่า คลิปขององค์ภาเนี่ย เป็นสตันแมนนะไม่ใช่ท่านโดดนะครับแต่ปรากฏว่าระหว่างที่ผมกำลังไลฟ์ ตอนเช้าวันเนี้ยก็มีข่าวของข่าวสดโผล่ขึ้นมา ว่าองค์ภากระโดดร่มนะมีคลิปใหม่นะ แล้วก็ผมก็เข้าแวะไปที่ คลิปของ อะไรอะ คลิปที่เป็นแฟนเพจเรารักพระองค์ภานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าสนใจเนี่ยต้องไปดูที่คุณวาสนา นาน่วมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรายการเนี่ย ไปดูข่าวสดก่อนแล้วก็ไปดูของคุณวาสนา นาน่วม ว่า คลิปที่สส.สุนัย เอามาเผยแพร่วันแรก กับคลิปใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับไปติดตามกันฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นในไลน์ของข่าวสดนะครับระหว่างที่ผม ทำคลิปเมื่อเช้าอยู่ก็ เข้ามาเลยครับนี่ฮะ เผยคลิป เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงฝึกโดดร่มขั้นสูงกับหน่วยรบพิเศษลพบุรี นี่ครับ นี่ครับเผยคลิปนี้นะครับนี่ฮะเผยคลิปนี้ เผยคลิปเจ้าฟ้าพัชรกิติ ยาภาทรงฝึก ฟรีฟอร์ โดดร่มขั้นสูงกับหน่วยรบ ศูนย์บัญชาการ สงครามพิเศษลพบุรีนี่ครับนี่ฮะจาก Facebook Fanpage นี่ฮะ เมื่อวานนี้นะครับ16 กุมภาพันธ์ เพจ Facebook สมเด็จ พัชรกิติสมเด็จเจ้าฟ้า Facebook เรารักสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้เผยแพร่วิดีโอขณะที่พลเอกหญิงสมเด็จ เจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานิณเรนทิราเทพยบดีกรมหลวง ราชสารินีสิริพัชระ มหาวัชรราชธิดานะครับซึ่ง ท่านเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารตำแหน่งเสนาธิการนะครับ กองบัญชาการหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ทรงโดดร่มฟรีฟอล คือ การฝึกโดดร่มแบบกระตุกหรือกระโดดร่มแบบเวหาหรือการดิ่งพสุธา เมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ครับ นี่ฮะ มีท่าน นี่จะเป็นเสียงเครื่องบิน ใบพัดนะครับ ไม่ใช่ ดูเหมือนท่าน มีความวิตกกังวลเล็กๆนะ ดูเหมือนท่านไม่รู้ท่านคิดอะไรอยู่นะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าโดดร่มนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะ ขนาดผมเองก็เป็นคนชอบเครื่องบินนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นคลิปนะครับเป็นคลิป สีหน้าดูเหมือน ท่านจะกลัวหรือเปล่าเนาะ โอ้โหครูฝึกก็เก่งมากนะครับโดด นี่ครับโอ้โห เกาะท่านไปด้วยนะโอ้โหดูความเร็ว ความสูงเท่าไหร่เนี่ย โอ้สุดยอดมาก สุดยอดมากนะครับสุดยอดมากโอ้โห จังหวัดลพบุรีนะครับ กระตุกร่มโอ้โหแล้วก็ถูกดึงขึ้นมาอีกนะครับในรายการ แล้วร่มขององค์ภาไปอยู่ไหนล่ะ อันนี้เป็นร่มของครูฝึกฮะท่าน ครูฝึกนี่ก็เก่งมากนะ เราดูให้จบคลิปนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูของคุณวาสนา นาน่วมนะครับ แต่ไม่มีคลิปยังไม่เห็นคลิปตอนที่ลงนะครับ เราไม่เห็นคลิปตอนที่ลงนะครับ นี่น่าจะเป็นเขาพระงามนะ เขาพระงามนะครับถ้าฝึกที่ลพบุรี ผมเคยไปเที่ยวศูนย์ อะไรอ่ะ สนามบินโคกกระเทียม นี่ก็คือคลิปของ สมเด็จองค์ภานะครับ ที่โดดร่ม แต่เรายังไม่เห็นคลิปที่ลงข้างล่างนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ คลิปที่ตอนนั้นมีการเผยแพร่วันแรกกับคลิปของวันนี้ ที่ปล่อยออกมา ก็ตอนแรกผมฟังท่านสสสุนัยก็จะจริงหรือเปล่าเนาะแต่อันนั้นที่เครื่อง แต่เครื่องที่ บินไป จากที่สสสุนัยเนี่ย จะเป็นเครื่อง C130 นะครับแต่ดูอย่างนี้น่าจะเป็นเครื่องแบบเครื่องใบพัดเพราะว่าที่โคกกระเทียมคือผมเคยไปเที่ยวที่ คือที่ลพบุรีเป็นงี้ครับแฟนรายการที่ลพบุรีเนี่ยจะมีค่ายทหารเนาะ ก็จะมีกองบินเข้าใจว่าเป็นกองบิน2ของกองทัพอากาศโคกกระเทียม แล้วก็มีค่ายพหลโยธิน ค่ายพหลโยธิน เป็นค่ายปืนใหญ่พหลโยธินที่มีอนุสาวรีย์พลเอกพญาพหล แล้วเลยเข้าไปหน่อยเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นศูนย์การบินทหารบก นะครับ เขาตรงนั้นก็จะเป็นเขาพระงามนะที่เห็นเนี่ยก็ต้องมีสนามบินอยู่ ตอนที่ผมดูครั้งแรกเอ๊ะ องค์ภาที่ท่านไปกระโดดร่มเนี่ยเอ๊ะทำไมเป็นเครื่อง C130 และคือเครื่อง C130 เนี่ย มันลงจอดตรงนั้นได้เหรออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตรงนั้นน่ะแต่ที่กองบิน2แต่ที่กองบิน2ของกองทัพอากาศเนี่ยที่โคกกระเทียมเนี่ยจะเป็น ฝูงบินแบบปีกหมุนก็คือเฮลิคอปเตอร์ ทีนี้ หลังจากเห็นคลิปเนี่ย เข้าไปอ่านเนี่ยผมก็ต้องนึกถึง คุณวาสนา นาน่วมเพราะคุณวาสนา นาน่วมเนี่ยจะเป็น คนที่ปล่อยข่าว ขององค์ภาท่านนะจะเป็นคนปล่อยข่าวองค์ภาท่านมาก่อนเลย แล้วก็เวลาปล่อยคลิปผิดคลิปถูกเนี่ยก็จะไม่ว่าอะไรนะก็จะเหมือนกับเลยตามเลย ผมก็เลยเอ๊ะ ลองไปดูคุณวาสนา นาน่วมหน่อยคลิปจริงไม่จริงเนี่ยก็มาที่คุณวาสนา นาน่วมแล้วกัน คือองค์ภาท่านคือท่านก็เป็นคนชอบกีฬาหนักๆนะ แต่ว่าแหม่โดดร่มนี่มันก็ดุไปนะ ท่านก็ อายุเท่าประมาณน้องสาวผมอะ43ลองไปดูคุณวาสนา นาน่วมหน่อย โอเคครับไปดูคุณวาสนา นาน่วมนะฮะ คุณวาสนา นาน่วมโอ้โหทวิตเตอร์ 190,000 แล้วครับตอนนี้55 นาทีที่แล้วผบ.คึกคักทดสอบร่างกาย แหม ไปทดสอบที่ลพบุรีนู่นเหรอสสศิระ5เสือทบฟิต โอเคฟิตจัดเต็มที่ครับพี่ มาดูอันนี้พลเอกประยุทธ์นะลั่นสภายืดอก นี่องค์ภา เดี๋ยวผมไล่ย้อนลงไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็ คุณวาสนาก็มามีอันนี้เป็นคลิปเนาะเป็นคลิป แล้วก็นี่เป็นภาพ สีหน้าท่านดูวิตกกังวลเหมือนกันนะ อันนี้เป็นภาพในหลวงที่เรียนที่ออสเตรเลียครับ เราจะย้อนลงไปดูสิ อันนี้มีเจ๊เจี๊ยบกับบิ๊กตู่ฉะกันนะ บิ๊กตู่ใช้มือถือเนี่ยโหนี่เป็น PR ของพลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตรเลยนะครับ เราลองย้อนไปดูนะมัน1 วันที่แล้วเห็นไหมฮะ นี่บิ๊กป้อม เมื่อวานนี้ใช่ไหม มีข่าวองค์ภาไหม มีข่าวองค์ภาท่านไปโดดร่มไหมไม่มีนะครับยังไม่เห็นนะ บิ๊กตู่โต้ทักษิณ บิ๊กตู่โต้ทักษิณ มีข่าวองค์ภานี่ มีข่าวองค์ภาท่านโดดนี่ครับ อันนี้ในอุโมงค์ลมเนาะ นี่ฮะมีรูปนี้ คลิปนี้นะครับ ดูในเฟซหน่อยหนึ่ง ดูในเฟซ ดูในเฟซ มีคนแชร์ไป56ทีนี้เราไปดู คลิป ที่องค์ภาท่านโดด นี่ฮะคุณวาสนา นาน่วม ก็ไม่รู้ว่าสสสุนัยจะว่ายังไงบ้าง <laughs> นี่อันนี้เป็นรูปก่อน อันนี้เป็นรูป เจ้าฟ้านักรบพิเศษพระองค์ภา ทรงโดดร่มแบบ free fall แบบฮาโร่ดิ่งพสุธากับ ครูฝึกรบพิเศษด้วย MI17 และร่ม MC5 โดยทรงโดด ครั้งแรกเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ โดยจะทำการโดดร่มวันละ2จัมป์ให้ครบ26จัมป์โอ้โห26จัมป์26จัมป์นี่คือ26ครั้งใช่ไหม ในหลักสูตรแทรกซึมทางทหารแทรกซึมทางอากาศ เบื้องสูงทางยุทธวิธี นี่ดูรูปครับดูรูป นี่ดูหน้าองค์ภาท่าน นี่ท่านกลัวหรือเปล่าหรือว่าท่านวิตกกังวลหรือยังไงนะครับ ถ้าเป็นผมนี่ก็คงกลัวนะไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ผมว่ารูปนี้ใช่นะ แต่ผมว่ารูปนี้ใช่ท่านนะถ้าดูจากตรงนี้นะ รีทวีต เข้าไปดู Facebook เข้าไปดู Facebook นายทหารหญิงพระองค์แรกที่จบฮาโฮล่ะ HAWO มีคนแชร์ไป202ครั้งครับ มาดูความเห็นหน่อย วาสนา นาน่วมคลิปโพสนี่ Free Fall Free Fall First Jump โพสเมื่อ11ชั่วโมงที่แล้วครับ แต่สุดยอดมากนะ อันนี้ก็มีความเห็นบอกว่าเครื่อง C130 ไม่ใช่เหรอครับถ้า MI17 เฮลิคอปเตอร์บินสูงเกินเหนือเมฆเลย เพดานบิน MI17 20,000 ฟุต ปล่อยตัวนักโดด ที่ 10,000 ได้ครับ โอ้โหสุดยอดนะ อ่ะทีนี้ไปดูตรงนี้ ก็เมื่อ11 ชั่วโมงที่แล้วก็มากลางคืนนะ หลังจากที่สส.สุนัยออกมา บอกว่า เป็นไอ้ ใช้สตันแมนหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็มาตรงนี้ทรงกล้าหาญ เจ้าฟ้าพระกิติยาภาทรงร่มฟรีฟอลนี่ครับดิ่งพสุธา กับครูฝึกรบพิเศษจาก เฮลิคอปเตอร์นะครับ จากฮอนะ จากฮอ MI17 และล่ม MC5 ทรงเดิดครั้งแรก First Jump วันที่15จะดงส่วนวันละ2 jump ให้ครบ21 26 jump อ่ะ ลองดูเข้าไปคลิปตรงนี้ ทรงกล้าหาญ ดูจากตรงนี้อีกทีครับ ดูคลิปนี้มีความแตกต่างไหม กล้าหาญด้วยครับนี่นี่องค์พาท่านนั่งนะ นี่เสียงฮอแน่นอนตึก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  นี่ฮะบินขึ้นไป ท่านคิดอะไรอยู่เนาะ จากฮอขึ้นไปนะครับ ผมว่าตอนขึ้นไปนี่ก็คงจะนานเหมือนกันนะ โอ้โหท่านคิดอะไรอยู่เนี่ย สุดยอดมากสุดยอด หายใจลึกๆครับ โอ้โห สุดยอดนะครับสุดยอด ครูฝึกอยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย แล้วท่านครูฝึกว่าไงครับดูดิดูครูฝึก ครูฝึกน่าจะช่วยกระตุกร่มให้ท่านด้วยมั้ง โอ้โหนี่เกินคำบรรยายไปแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับดูครูฝึกนะครับ ตรงกลาง ดึง โอ้โห ตอนล่มกระตุกขึ้นไปนี่เลยครับ โอ้โห ต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติจริงๆพิเศษนะครับ ครับแฟนรายการครับดูคลิปแล้วก็ น่ากลัวดีเหมือนกันนะฮะโดดร่มคือต้องใจต้องถึงมากๆผมเคยเรียนลูกเสือเนาะโดดหอ เขาบอกเท่าไหร่34และ36ฟุตอ่ะเขาบอกว่าตำแหน่งตรงนั้นน่ะเป็นตำแหน่งที่คนจะกลัวที่สุดนะครับ แต่บางทีเราแต่เวลานั่งเครื่องบินเวลามองสูงขึ้นไปถามว่ากลัวไหมก็ไม่ค่อยกลัวนะบางทีเรามองลงมาถามว่า ถ้าโดดร่มมันจะโดดได้เปล่า มันก็กลัวเหมือนกันนะแต่ถ้าจำเป็นต้องโดดก็โดดคิดว่าก็โดดได้นะ แต่ว่า แหมมันก็อย่างว่านะ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอ้โห ถ้าดูจากคลิปนี้ ก็องค์ภานั้นก็สุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก แล้วก็ต้องดูว่าท่านสสสุนัยจะว่ายังไงนะจากคลิปนี้ อันนี้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ ล่าสุดนะครับล่าสุด ผมว่าจะต้องมีอีกหลายคลิปที่จะตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ อย่างว่าก็ เหนือคำบรรยายไปแล้ว มีคลิป ดูตรงนี้นิดหนึ่งครับมีตรงนี้นิดหนึ่งวาสนา นาน่วมเธอก็เอาคลิปขององค์ภา ท่านมาแปะในนี้ด้วย นะแปะใน YouTube อันเนี้ยคือคลิปที่สสสุนัยบอกว่า ไม่ใช่องค์ภาเนี่ยฮะ เพราะว่า แต่ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ถ้าเป็นคลิป นี่
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 แฟนเพจ Facebook
ถ้าดูจากคลิปนี้ สุดยอดอ่ะสุดยอด โดด โอ้โห1 2แต่ถ้าดูจากคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ถ้าดูจากคลิปนี้ นี่คลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นเครื่อง 430 ไทย Global News เอามาเผยแพร่ต่อนะครับ แต่นี้ยังเป็นเครื่อง 430 ก่อนเนาะ อันนี้ 4 นาทีนะครับ
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิรา จังหวัดลพบุรี และทำการ สู่แทร็กซึ่งทางอากาศเบื้องสูงวิธีเป็นเวลาประมาณ ฟอลนี้จะมีทั้งการฝึกแบบ โดยกระโดดที่ตำบลเหนือพื้นที่ของข้าศึก
ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับขอบคุณคุณวาสนา นาน่วมด้วย ขอบคุณไทย Global News ด้วยแล้วก็ขอบคุณข่าวสดด้วยครับ ครับ นึกถึงตอนโดดร่ม องค์ภาก็เก่งนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่า ท่านสสสุนัยจะว่ายังไงนะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็น่าติดตามน่าติดตาม น่าติดตามเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ